แข็งแกร่งทนทานขั้นสุด ใช้ได้ตลอดชีพกับสแตนเลสเจาะรูค่ะ
Girl, you never meant. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the
วันนี้มิสลิสพามาดูตะแกรงเจาะรูลายสล็อตนั่นเองค่ะ ที่บอกว่ามันแข็งแกร่งทนทานขั้นสุด เพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเลือกใช้ในงานสแตนเลสนะคะเกรด สามศูนย์สี่ สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีพ และคุณต้องรู้วิธีใช้งาน สาม สิ่งนี้ค่ะ ในงานของตัวตะแกรงเจาะรูที่ใช้ได้ตลอดชีพที่ต้องรู้นะคะเพราะงานสแตนเลสเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานทนการกัดกร่อนได้ดีค่ะ และการใช้งานไม่มีความเป็นกรดเป็นด่างมาก มันก็จะอยู่กับคุณตลอดชีพโดยที่ไม่เป็นสนิมนั่นเองค่ะ ถ้าอยู่ในสภาพภูมิอากาศริมทะเลต่างๆ หรือมีผลปัจจัยที่มีความเป็นเกลือกรดด่างนะคะ สภาพของอากาศจะเข้ามากัดกร่อนแผ่นสแตนเลสถึงจะไม่เกิดสนิมแต่ตัวสแตนเลสของคุณเนี่ยมันจะถูกกินเนื้อของตัวสแตนเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันผุพังกัดกร่อนไปได้นะคะ จนทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองค่ะ ในงานสแตนเลสนะคะ คุณจะได้สีที่เป็นสี metallic แบบนี้นะคะ ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ตัวของงานสแตนเลสเนี่ยไม่มีสี drop หรือสีเปลี่ยนนั่นเองค่ะ และในส่วนของข้อ สาม ที่คุณควรจะรู้นะคะ ในงานสแตนเลสที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะนำไปใช้นั่นเองค่ะ ในงานสแตนเลสตัวนี้ที่คุณลูกค้ากำลังจะนำไปใช้นะคะ เขาจะทำไปเป็นหน้ากากกันเครื่องจักรในโรงงานนั่นเองค่ะ ลูกค้าจะเลือกใช้ที่มีขนาด diameter ของขนาดรูที่มีขนาดเล็กอยู่ที่ สองจุดห้า มิลคูณด้วย ยี่สิบ มิลค่ะ และขนาดแผ่นของตัวสแตนเลสตัวนี้นะคะมีขนาดหนาอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เป็นขนาด sizing และตัวแผ่นนะคะที่เราผลิตตามขนาดมาตรฐาน สี่คูณแปด ฟุต หรือเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรายังสามารถผลิตได้อีกไซส์หนึ่งก็คือขนาดเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ อีกไซส์หนึ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะ ในงานผลิตแผ่นเจาะรูแผ่น perforate ของเรานะคะ ด้วยระยะขอบของตัวแผ่นนะคะ มันจะต้องมีระยะขอบรอบตัวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนำไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหน้ากากเครื่องจักรหน้ากากอาคาร หรือนำไปทำงานตกแต่ง decorate ต่างๆนะคะ คุณจะต้องคำนึงถึงระยะขอบที่จะต้องมีในการยึดติดตั้ง ในการที่เราจะเอาไปทำโชว์นะคะเป็นพวกผนังบังตาจะต้องมีระยะขอบ การคำนวณดีไซน์ต่างๆ จึงต้องคำนึงถึงนะคะ คุณสามารถปรึกษาทุกกระบวนการที่คุณต้องการกับทีมงานของเราผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษาคุณนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้านะคะมิสลิสและทีมงานค่ะ คอยให้คำปรึกษาของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะเลือกทำงาน decorate ตกแต่ง หรือว่าในฝั่งของ Factory ที่เป็นส่วนของงานโรงงานนะคะ ทุกส่วนเรามีสวยจบครบในที่เดียวค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางของสยามเพียเลสนะคะ